มาหลุดละ หยิบมาเลยครับหยิบมาเลย คือไอ้ตัวนี้เนี่ยบอกเลยห้ามหลุด ถ้าหลุดแล้วซวยอ่ะไปเจอพวก100 ดาวแบบผมเนี่ย เสมอมาเนี่ย โอกาสชนะถ้าไม่มีนะ มีอรัมเหรอครับ อรัมตัวเดียวเอาไม่อยู่หรอก จริงอรัมตัวเดียวเอาไม่อยู่หรอกเดินเกมไม่ทัน โอ้โหวิวเมย์อีกตัวนึง ชักเสียวชักเสียว ชักเสียว แต่จริงไหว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 ผมว่าไหวมั่นใจว่าไหว มันมีวิธีเล่นอยู่ ไม่แพ้ง่าย
I don't have
40ไปแล้วครับเกมนี้
Embedded in the stellar core
มีน้องอิงฟ้าอยู่เกมไม่ง่ายหรอก
inspires me further.
ดาวกระสูง ขอบคุณครับคุณโนจีขอบคุณนะครับผม ใจเย็นแค่2 นาทีเอง อาญายังไม่สี่
Shift the stars! Change the shadow! The curtain of the
โอ้ first blood
Our middle lane tower is under attack.
Shift the stars! Change the shadow!
นี่พัน
The curtain of
<laughs> เกมยากเฉย
Hidden among the myriad of
เออ ใจเย็นใจเย็น ขอแค่เชื่อใจ
An ally has been defeated.
รับจับที่จริงใจ
An enemy has been defeated. Double kill.
ไอ้ฟ้าเปิดมาข้างเลยเนี่ย
You have defeated an enemy.
ใจสุดจัด
An ally has been defeated.
Fall on the stellar core.
ไม่ต้องรีบครับ ทีมเขาเลนเขาแข็ง อย่างโอเมเงี้ย ไม่ได้คายไง รอของก่อนรอของ ไม่ต้องรีบ เราใช้ประโยชน์จากการที่แบบ เรามีอายาเกาะหัว มันป่วนป่าไวอะไรไวเราก็ตัดทรัพยากรเอา ตัดเสร็จปุ๊บเราก็จะรวยใช่ไหมฟาร์มไวอะไรไวอย่างเงี้ยนี่แหละมันจะได้เปรียบเรื่องของการฟาร์ม แต่ถ้าแบบแรงไม่สูงมากเขาจะแบบมีอาญาก่อนแล้วเขารีบบวก แต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากการที่มีอาญาเกาะหัวนั่นแหละ ทำให้เราฟาร์มไวขึ้น ถ้าแบบมีจังหวะก็เล่นแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเล่นก็เน้นเอาฟาร์มไวๆเอา โอ้ขอบคุณครับพี่ระดามาติกขอบคุณครับผมขอบคุณครับตัวถือไว้นะ <laughs> เล่นนาคอสอาญาก็ต้องแบบ carry เลนแข็งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราเจอลำใช่ไหมเราพยายามดูลายเขาไว้ ลำมันจับได้ทีเดียวพอมันจับทีนึงอะเลือดมัน low เราก็ต้องเก็บให้ได้
Defeated an enemy.
ถ้าเพื่อนไม่ตายก็ดีแต่ถ้าเพื่อนตายเราต้องเก็บให้ได้ มันก็จะเป็น feel แบบทีมเราตายเขาตายอะไรอย่างเงี้ย ก็แลกกันไป ลิเลียหน้าโดน เฮ้ย ตกใจหมด
Lane tower is under attack.
<laughs> ป่าเขาตายก็ตัดป่าเข้าไปไอ้ย่าเรายังไม่มีสีไง ไม่ต้องไปรีบไปซัดโอเมน
Destroyed.
แต่ป่าเขาตายก็ตัดป่าเขา เขาจะได้มีที่ฟาร์ม เราก็จะรวยกับเขา ชาลอตมา อันนี้เอา
Starlight should belong to everyone.
Dragon Lane Tower is under attack.
มาได้โอมิอาร์มละ ถ้าจะเอาอลัมมาแก้นาคอรายาอลัมต้องแช่อยู่เลน carry และได้ป้อม carry บ่อยๆถึงจะแก้ได้แต่ถ้าหากอลัมมาไล่จับนาคอสบอกเลยจับไงก็ไม่ทันและยิ่งต้นเกมอ่ะฝืนบอกเลยไม่ไหว เพราะว่าโลอาญาหนามาก จับไม่ค่อยตายหรอก เฮ้ยอลัมซ่า ไม่ถอยเลย <laughs> อายาไปนะเนี่ย เฮ้ยผมลืมขึ้นรูนผมใช้เป็นรูนดูด16นะ คิด6ดูด16นะครับตามหน้าจอเลย นี่น้องอิงฟ้าบอกว่าดาวหนูรถไปป่ะ <laughs> คือเวลาน้องเขา ID แบบถึง Supreme แล้วเขาก็จะแบบว่าเอา ID ไปให้แฟนโยนๆให้แฟนโยนหน่อย แต่ทีนี้ก็ดาวเขาก็จะเหลือประมาณ40กว่าดาวอะไรเงี้ย นะ อารมณ์แบบถ้าสมมติผมมี ID หนึ่งใช่ไหม ผมจะต้องแบบ เล่นใน rank Supreme 50 เกมเพื่อจะขึ้น Supreme <laughs> งงว่า <laughs> เล่นใน rank Supreme 50 เกมเพื่อขึ้น Supreme
An ally has been defeated.
ขอบคุณ ครับน้องปอขอบคุณครับผม
An ally has been defeated.
นี่ไม่น่าพูดว่านาคอสอาญา auto win เลยนะ <laughs> ให้ feel เหมือนโยนๆอยู่แล้ว พลิกเกินพึบพับเลยนะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัลโลเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวหาเลือดคืนแป๊บ โลอินคืออะไร มาเดี๋ยวหาเลือดคืนไงครับ เอาเลือดให้เต็มก่อน ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวขึ้นไปเอา buff ฟ้าก่อนครับ ไม่ต้องรอเลยนะ เดี๋ยวค่อยวนมานะ เราฟาร์มไวไง หลักสูตรการชนะ ROV คือตี creep ให้เยอะที่สุดในเวลาที่สั้นที่สุด
Don't blink.
พอรวยแล้วอะไรก็ได้
Just beginning.
สำคัญมาก กายจะเล่นกันอีกแล้ว <laughs> โอ้ยฉลอดใส่สุดเลย
Dragon and Slayer have evolved.
อย่างนี้รอดยากครับ
Cannoneers have spawned.
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้รอดาบฟ้าครับ
Defeated.
ได้ดาบฟ้าเราจะได้ง่ายขึ้น ทีมเขา damage แรงไง มีทั้งอีลินอารัม
Should belong to everyone.
เงี้ย
This magic show does not need applause.
ถ้าโดนเต็มๆสู้ยาก อ้าวโผล่บน
The curtain of the stars.
ลำ
Shift the
ไว้กลาง
Change the shadow.
มาฟ้านี่กี่วิเองเนี่ย
The curtain of the stars.
มาดาบฟ้ามาแล้วครับตาได้ เดี๋ยวที่ต่อไปขึ้นดาบคีนะครับ เสริม damage ตอนปาด ต้องน่าจะตอดบ่อยอ่ะ เพราะว่าไม่น่าจะเข้าสุด ไปครับเดินล่างเล่นเลย
Enemy has been defeated.
อารามอยู่กลางนะครับ เขาได้ดาแล้วก็มังกร
If I'm to uncover the truth behind magic,
The enemy Dark Slayer has been summoned. Holy Dragon
ลำเข้ากลางแล้วพยายามดูอารามไว้นะ ตัวที่หยุดเราได้
Just begin.
พยายามดูตัวที่หยุดเราได้
An enemy has been defeated.
โอ้เล่นล่างบวกกัน
An ally has been defeated.
เลยนะ <laughs> ใจเย็น
Double kill.
ก็ไปกันสองคนมันก็จับอยู่แค่นั้นแหละ
Fall of the stellar core.
Controlling multiple dimensions. The universe will witness the light of my stellar core!
จะล่างคลิปเข้า
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ใช่ โอเมนี่จะมาเก็บแพ็คคิวนี่หว่า
Legendary!
As the starlight shines anew, you fall through the universe.
ใจเย็นนะครับ วิ่งหน้าตั้งเลย ลำตอนนี้อยู่บน
Shift the stars! Change the shadow!
ลำอยู่บนแล้วก็ดันล่าง <laughs> สปินหนีเลย
To the constellation!
มีนาโดนนะ
The curtain of the stars!
ลำมา
Fall of the stellar core!
ด้านหลังนี่แกเดินไปทั่ว นะ <laughs>
Shift the stars! Change the shadow! The target is secured. The curtain of the stars!
ถ้าเขาแบบเดินอย่างนั้นเราก็สปินสู้เอาสปินสู้เอาไม่ต้องไปชนลง เรามีคอเราเข้าไปซัดทีเดียว เกิดจะทีเงิน10,000
The curtain of the stars!
ขาดอีก 2,000 ดับแดง เดินไปกระจุกมากเลย
Our Dragon Lane Tower is
เฮ้ ย
Your tower has been destroyed.
under attack.
Enemy ultimate.
อ้าวจับแล้ว มีเสียสละชนะไม่เกิด
Down.
<laughs>
Double kill.
เราต้องมีคนยอมโดน
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยไม่หวังว่าไม่มีคอมเมนต์นะแบบประมาณว่าเพื่อไปรับจับให้ เงินเรา10,000แล้วเอาให้เรารอดเถอะ <laughs> เงินเราต้อง10,000แล้ว ให้เราเป็นคนแบก damage เถอะ อย่าให้ต้องแบบโดนจับเลย
Curtain of the stars.
โอเคครับได้รับซื้อเยอะไป
The magic just beginning.
จะพอได้ได้แหละเดี๋ยวน่าจะเอาป้อมได้
Shift the stars! Change the shadow!
มาดับแดงมาแล้วครับ เดี๋ยวเอา2 buff เลย
Magic is about making the impossible happen.
เวลาติดเชื้อมันจะตีช้าหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นปัญหากับเราที่ของเต็มขนาดนี้ ถ้าจะเอา2 buff นี่ต้องแบบมาช่วยกันตีเยอะๆหน่อย
Has been summoned.
เว็บต้องสวยเพื่อนต้องมาช่วยตีนี่มันตีช้า
Magic is just beginning. The target is secured.
An ally has been defeated.
เฮ้ย ใจเย็น อาจจะให้รับจับอย่างเดียวเลย พยายามดูบูพี่ครับถ้าไม่มีบูพี่ไม่ได้อยู่แล้ว
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
กล
Middle lane tower is under attack.
As the starlight shines anew, you fall through the universe.
ยัง
Ultimate is not ready.
ไม่รู้ว่าจับไปยังเตรียมไว้ก่อน
Our middle lane tower is under attack.
เฮ้ยเงินไม่พอ เฮ้ย
The most anticipated
<laughs>
Incredible!
ได้อยู่ได้อยู่
Shift the stars.
โอ้ เฮ้ยเคียวไม่แตกนี่หว่า
Nice assist!
โอ้เคียวไม่แตกด้วย เฮ้ย ชัดโชว์ชัดโชว์ ตอนนี้ทีมเขานี่เหลือโอเมนแล้วก็ไซฟิตนะ
The shining starlight is the best form of applause and cheers.
ดูกัน โอเมนรับเมน เฮ้ยโดนใคร
Never all
Legendary!
The most anticipated magic is the next one.
ตกใจตรงเลือดเด้งเนี่ย แหละ <laughs> อยู่เลือดก็เด้งมาเฉย
Your team has destroyed a tower.
ขอบคุณครับคุณจุกูขอบคุณนะครับผม That's the door here.
To the constellations!
<laughs>
Shift the stars!
ตอนนี้เนี่ยทีมเราจะ ขาดพวกตัวชนนะครับขาดพวกตัวชนเดี๋ยวตอนหลังน่าจะต้องรับ
Change the shadows! Reaching the stellar core only takes two steps.
damage เยอะกว่านี้ ตอนนี้เตรียมตังก่อนเตรียมตัง ก่อนเตรียมตังไว้สับของด้วยนะครับ
Shatter the chain and return to the star soil.
ไปหาตัง
Shift the stars! Change the shadows!
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ก่อนเกิดละพาแม่ละ
The universe will witness the light of my stellar core!
ทำแบบดีๆนะครับ ไม่รอด ใครมาก็เอา <laughs> เดี๋ยวถ้ามาจะเล่นคน
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
ใจเย็น นี่ก็จะชนตรงๆเดี๋ยวเลย <laughs> ไม่ต้องไปรับจับอารามแบบตรงๆขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันล้วงยากมันล้วงยาก
To the constellations!
เราข้ามหัวอารามไปว่ามันเสีย skill เยอะไงเราจะ
The stellar core.
ตบเขาไม่ตาย ไว้แบบหามุมดีๆเข้าไปล้วงเขาก่อนที่แบบอารามจะจับจะดีกว่า
To the constellation!
ยังไม่ต้องรีบนะครับ
Your tower has been destroyed.
ตะกี้นี่ลืมดูนะครับลืมดูว่าก่อเกิดกำลังจะมา <laughs> ลืมไปเขียว
Trying to uncover the truth behind magic
เดี๋ยวหา ตังค์ก่อน ต้องสับของ เยอะเพราะเจออารมณ์
will only lead to losing oneself.
นะตอนนี้พร้อมบวกแล้วครับทีมเขานี่โผล่บนโผล่ล่าง
Beware of the brush.
จะบวกได้นะครับ ทำเว็บรอ
The curtain of the stars.
ตอนนี้หากใครล่อจับได้ล่อเลยนะพร้อมแล้ว พร้อมทุกอย่างแล้ว
To the constellation.
เฮ้ยช็อตไปละ
An ally has been
แต่รอได้แค่อันติโอไปนะแต่ก็โอเค
legendary!
As the starlight shines anew, you fall through the
Double kill! An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
most anticipated magic.
Legendary!
โอเคครับผม ก็ถ้าหากเล่น นาคอสและเมียย่าก่อนด้วยเนี่ยมันจะฟาร์มไวมากเลยครับพอฟาร์มได้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ จะโซ่ 1-1ถ้าสมมติ 1-1 นะ แพ้ทางมีอยู่แล้วยิ่งมีอาย่าก่ออยู่แล้วรวยกว่าเขาเนี่ยโอ้ สบายครับ แต่ว่า สู้กับอารมณ์มันก็ต้องแบบ มีคนรอดนิดนึงนะครับจะได้ผลดีขึ้นโอ้ปอซ่าโดเนทมาขอบคุณครับผมนี่ตัวจริงนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เกมนี้เนี่ยตัวผมอยู่ที่ rank 9ดาวนะครับแต่ว่าจะมีน้องอิงฟ้าคอยดึงดาวให้นะครับก็จะขึ้นแบบไปชนพวก40กว่าดาวอะไรพวกนี้นะ
Tonight is a magic show that awakens the starlight.
เราจะไม่เล่น ใน rank ที่ มันน้อยเกินไปนะครับไม่สนุกครับ ตอนนี้ก็เป็นที่เถียงกันนะครับว่านาคอส skin ไหนดีสุด <laughs> แต่ว่าผมชอบ skin นี้นะแต่ว่า Dimension ก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าให้เทียบ2อัน skin นี้ผมว่าสวยกว่า ส่วน เวลาเจอลำนะครับก็เทคนิคการเลือกของการสลับ ไอเทมค่อนข้างสำคัญนะครับก็เกิดก็สำคัญนะครับเพราะงั้นเนี่ย ในเกมนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มเยอะหน่อยนะครับเพื่อหาไอเทมมาสลับของนะครับไม่งั้นถ้าแบบเราพลาดไปโดนลำจับเงี้ยเราจะได้แบบ มีตังค์ซื้อก่อเกิดนะครับจะได้เล่นต่อได้นะครับ ก็เทคนิคพวกนี้ก็ลอง ปรับใช้กันดูแล้วกัน อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!